โอ้รถกับข้าวมาแล้ว กับข้าวกับข้าวมาแล้ว โอ้โอ้เดลิเวอรี่นะพี่น้องเอ้ยส่งถึงที่ มีป้อนด้วยไหม ไม่มีเนาะ
อะไรนะครับ
บ่ได้ป้อนเนาะ
บอพอนบอพอน
ส่งมาหอดที่ซื่อๆเนาะ เจ้าบาทครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ให้เป็นโอนก็ได้
ฮะ เจ้ามีเงินทอนอยู่ปะเขาสิให้เป็นเงินสดฮะ
แบ่ง แบ่งแบ่ง
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อมีอยู่บ่ร้อยห้าสิบนี่
โอ้กล่องกล่องละห้าสิบนะฮะ โอ้
หรือเราเห็นเราเห็นพิเศษให้
บ่
บ่แม่นกล่องสามห้าเนาะ
โอ้คันว่าแบ่งพันเนี่ยได้อยู่บ่
ว่าเป็นอย่างโอนให้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวสั่นผมโอนเด้อ
ครับ
อันจำไม่เลขบัญชียังได้อยู่บ่
ได้ได้
โอเค เดี๋ยวโอน ไปให้
กล่องละสามสิบห้าบ่มีแล้วสมือนี่
แม่นบอกบ้านคอยมีอยู่ได้
ฮะ
มีอยู่
เจ้าอยู่ใส
มีอยู่สาย
นั่นเด้ร้านร้านเจ๊แก้วเด้
ร้านเจ๊เก้
อ่ะกับข้าวก็มาส่งนะทุกท่าน ทั้งหมดร้อยห้าสิบบาทกล่องละห้าสิบเพิ่นใส่มาพิเศษนะ หนักเลย โอ้ น่าจะเต็มกล่องแล้วนี่ เออ เต็มกล่อง เดี๋ยวชวนกินข้าวเที่ยงก่อน ข้าวเที่ยงมาแล้วเด้อ หิวก็พักกิน เออยังไม่หิวก็ แล้วแต่ ตรงเป๊ะ โอ้สุดยอด อืม สวยงาม อ่ะก็ข้าวเที่ยงมาแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้กินข้าวอยู่ ตอนแรกเสียงว่าไม่ได้กินข้าวเพราะว่าเขาบอกมาส่ง เออทีนี้เขามาส่งแล้ว ร้อยห้าสิบบาท อืม ลุยงานกันแบบต่อเนื่องเลย อ่ะตอนนี้ก็บ่ายโมงเท่าไหร่แล้ว บ่ายโมงสี่สิบ นะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย <laughs> พอดีว่าเมื่อกี้กินไอติมนะก็เลยมันจังอิ่มๆอยู่นะทุกท่าน กินไอติมมา ก็เลยยังอิ่มๆอยู่ อ่ะโอเคครับผมก็กินกินข้าวกินอะไรกัน นะพักกินข้าวกินปลา ค่อยลุยกันต่อ
พักจะมาเลย
เออ <laughs> แผนกคุมงานบอกให้กินข้าวแล้วนะ เออพิจารณาได้ต้องกิน ไม่ยอมกินนะพี่น้องลุยกันต่อ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ